โลจิสติกส์ก้าวไกลไปกับทาทา การสื่อสารเป็นองค์ประกอบสำคัญของการบริหารงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดการโซ่อุปทาน เนื่องจากหากการสื่อสารผิด หรือไม่มีประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานต่างๆในโซ่อุปทานก็จะผิด และไม่มีประสิทธิภาพตามไปด้วย ตัวอย่างเช่น หากการสื่อสารระหว่างองค์กร เป็นการสื่อสารแบบทางเดียว ด้วยการให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนและไม่ชัดเจน โดยปราศจากการแลกเปลี่ยน ก็มักจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน หรือข่าวสารข้อมูลเพี้ยนมากขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งมีการส่งข่าวสารข้อมูลไปหลายทอดเท่าไหร่ ข่าวสารข้อมูลก็จะยิ่งเพี้ยนมากขึ้นเท่านั้น ในการจัดการโซ่อุปทาน เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Bullwhip Effect
Bullwhip Effect เป็นปรากฏการณ์ในโซ่อุปทาน ที่เมื่อลูกค้าสั่งสินค้าจำนวนหนึ่งจากซัพพลายเออร์ของตน เมื่อซัพพลายเออร์รายนั้นได้รับออเดอร์จากลูกค้าแล้ว จึงทำการสั่งวัตถุดิบกับซัพพลายเออร์ของตนอีกทีหนึ่งด้วยปริมาณการสั่งซื้อที่มากกว่าความต้องการจริงของลูกค้า ด้วยเหตุผลบางประการทำให้เกิดการสะสมสต็อกในโซ่อุปทานมากเกินความจำเป็น ตัวอย่างเช่น ลูกค้าต้องการซื้อเครื่องดื่มจริงเพียงแค่หนึ่งขวด แต่เนื่องจากร้านค้าปลีกขายเครื่องดื่มยกแพ็คหนึ่งโหลทำให้ลูกค้าต้องซื้อเครื่องดื่มหนึ่งโหลเพื่อจัดเก็บเป็นสต็อก แต่ร้านค้าปลีกต้องสั่งซื้อเครื่องดื่มจากร้านค้าส่งสองโหล ตามปริมาณการสั่งซื้อและจัดส่งขั้นต่ำ เมื่อโรงงานมีการสั่งซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ต้นน้ำ ก็มีการสั่งเผื่อกันไปเรื่อยๆเช่นนี้ ทำให้เกิดการสะสมสต็อกในโซ่อุปทานมากเกินความจำเป็น
การทำให้ Bullwhip Effect ในโซ่อุปทานหายไปโดยสิ้นเชิง เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และอาจไม่จำเป็น หากมีเหตุผลสนับสนุนบางอย่างที่เรารู้ว่าทำไมจะต้องเก็บสต็อกเอาไว้ เช่น การสั่งซื้อหรือการผลิตในจำนวนมาก เพื่อให้เกิดการประหยัดเป็นต้น แต่การสะสมสต็อกมากเกินความจำเป็น ที่เกิดจากการที่คู่ค้าแต่ละรายในโซ่อุปทาน ไม่ทราบความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคขั้นสุดท้ายนั้น เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และควรขจัดออกไปให้หมด
รากเหง้าของปัญหา Bullwhip Effect ที่ทำให้เกิดการสะสมสต็อกณจุดต่างๆในโซ่อุปทานมากเกินความจำเป็นนั้น เกิดจากความไม่รู้ หลักการพื้นฐานในการลด Bullwhip Effect อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือการจัดการข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อให้คู่ค้าแต่ละรายในโซ่อุปทานทราบความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคขั้นสุดท้าย
ดังนั้น กลไกที่สำคัญของการจัดการโซ่อุปทาน คือการสื่อสารสารสนเทศ เพื่อให้เกิดการตอบสนอง ในการเคลื่อนย้ายสินค้าตามที่เราต้องการ เมื่อความคลาดเคลื่อนของข้อมูลด้านปริมาณความต้องการสินค้าของผู้บริโภคในโซ่อุปทาน ที่ก่อให้เกิด Bullwhip Effect นั้น ก็ต้องแก้ไขด้วยการบริหารจัดการข้อมูลที่ดี คือต้องมีการประสานงานกัน ส่งต่อข้อมูลข่าวสารความต้องการของลูกค้า เพื่อผลิตสินค้าออกมาในปริมาณและเวลาที่เหมาะสม ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้องค์กรประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจได้ สนับสนุนรายการโดย ทาทาซีนอนใจแอน